สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนแก้ Data นะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปโหลดไฟล์ที่ชื่อว่า จี อาร์ เอฟ Editor มาก่อนนะครับ นี่นะครับผม เป็นโปรแกรมนะครับ แล้วก็ลงให้เสร็จเรียบร้อย จากนั้น ไปหาโหลด Data ที่เราแก้เสร็จ แล้วก็ Extract ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เริ่มด้วยการเปิดโปรแกรม จี อาร์ เอฟ ขึ้นมา อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไปก๊อปไฟล์ Data อันเดิมไว้ก่อน สำรองไว้ครับผม เผื่อพลาด เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ ไว้ตรงไหนก็ได้เปิดไฟล์ เปิดโปรแกรม จี อาร์ เอฟ ขึ้นมา แล้วก็เปิดไฟล์ data dot grf นะครับ จะได้แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ Data ที่เราโหลดไว้ จะได้โฟลเดอร์ Data นี้ขึ้นมา เอาไปทับตรงนี้นะครับผม แล้วก็ Save As เลย เซฟไว้ตรงไหนก็ได้ครับ อย่าเอาไปทับตัวที่สำรองไว้นะครับ รอมันเซฟจนเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ก๊อปไปไว้ในโฟลเดอร์ แร็ก นะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม